ใครชอบความคุ้มนะคะแม่จ๋า เอาน้ำยาซักผ้า Kleen-it ตัวนี้ไปได้เลย ซื้อ 8 แถม 8 นะแม่นะ โปรเนี้ยยกลังได้ 16 ถุงแม่ หนูบอกเลยนะ ใครชอบความคุ้มเนี่ย 1 ถุงให้ไป 600 มลค่ะคุณแม่ค่ะนี่ เดี๋ยวนับให้ดูเลยค่ะ 3 ค่ะ 4 ค่ะคุณแม่ 5 ค่ะ 6 ค่ะ 7 ค่ะคุณแม่ขา 8 ค่ะ 9 ค่ะ 10 ค่ะ 11 ค่ะ 12 ค่ะคุณแม่ขา 13 ค่ะคุณแม่ 14 ค่ะคุณแม่ 15 ค่ะ และ 16 คุณแม่ขา ยกลังไปเลยค่ะ น้ำยาซักผ้า Kleen-it คุณแม่ขาตัวนี้จะเป็นสูตรใหม่นะคะ เป็น 4 in 1 เป็นสูตรใหม่เลย ซักเสื้อผ้าสะอาด เสื้อผ้าหอม และตัวนี้เขาบอกเลยนะคะว่า แม้ตากในที่ร่มก็ไม่มีกลิ่นอับค่ะแม่ขา โปรนี้เอาไปเลย ซื้อ 8 แถม 8 ค่ะแม่ขา น้ำยาซักผ้าตา Kleen-it ซักเสื้อผ้าสะอาดด้วยเสื้อผ้าหอมด้วยเอาไปได้เลยค่ะ โปรนี้จึ้งมาก ได้ราคาแค่ 200 บาทเท่านั้น ใครอยากได้กดตะกร้าสีเหลืองได้เลยจ้า กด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 ค่ะ